เอาละครับตอนนี้เป็นช่วงเลี้ยงฉลองครับ ขอเชิญคู่บ่าวสาวขึ้นสู่เวทีครับปรบมือด้วยครับต้อนรับบ่าวสาวครับ เหมือนเจ้าหญิงเจ้าชายในนิทานเลย เมื่อเสียงระฆังวิวาห์ดังขึ้น ก็แสดงว่าความรักของทั้งคู่สุกงอมท่ามกลางบรรยากาศช้าๆเลยช้าๆช้าๆไปเลยครับ อ่า เชิญคู่บ่าวสาวขึ้นเวทีครับ อ่าหมุนมาข้างนี้ครับ มาแล้วครับคู่บ่าวสาวสุดหล่อสุดสวยขอเสียงปรบมือทั้งนี้ คู่บ่าวสาวครับขอบคุณเสียงปรบมือ อ่าเจ้าบ่าวครับเจ้าบ่าวตาลอยมาไหน เขินไหมครับเขินตื่นเต้นไหมตื่นเต้น คู่บ่าวสาวครับในตอนเช้า คู่บ่าวสาวมอบภาพประทับใจด้วยการคุกเข่ามอบช่อบุเก้ในชุดไทยอ่ะตอนนี้ชุดราตรีสู่สากลขออีกครั้งหนึ่งเจ้าบ่าวคุกเข่ามอบช่อบุเก้ให้เจ้าสาว นี่ ปรบมือครับเจ้าสาวโน้มหน้าลงไปเจ้าบ่าวยืดคอขึ้นมาเออสบตากัน ภาพประทับใจฮะขอหน้าตรงอีกหนึ่งภาพ อ่าเรียบร้อยนะครับผู้บ่าวสาวครับขอถามหน่อย ความรู้สึก ในตอนเช้าตอนนี้ได้เป็นสามีภรรยาถูกต้องตามประเพณีเรียบร้อยแล้วครับงานในภาคเช้ารู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกอบอุ่นครับ แล้วก็รู้สึกประทับใจ เพราะว่า วันนี้ก็มีคนมาร่วมงานก็เยอะพอสมควร
อ่าครับ
ก็ขอบคุณครับ
ครับเจ้าสาวครับรู้สึกไงครับตอนนี้เป็นสามีภรรยากันแล้วก็เข้าพิธีในภาคเช้าเรียบร้อยแล้วตอนนี้เป็นช่วงเลี้ยงฉลอง
ก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศงานอบอุ่นมากๆค่ะ
อบอุ่นนะฮะ
มีทั้งพนักงานเจ้าที่ลูกน้องแล้วก็ผู้บังคับบัญชามาร่วมงาน
อ๋อครับอ่าครับผมชวนคุยให้หายตื่นเต้นนะครับ ตอนนี้ จะขอเข้าสู่ช่วงพิธีการ จะขอเรียนเชิญท่านประธานพิธีวันนี้มีสองท่านนะครับท่านเป็นผู้ที่คู่บ่าวสาว ให้ความเคารพนับถืออย่างสูงท่านจะขึ้นมาคล้องมาลัยเป็นเกียรติแก่คู่บ่าวสาวให้โอวาทในการครองเรือนและเป็นผู้นำกล่าวอวยพรแทนทุกท่านนะครับขอเรียนเชิญท่านพันเอกสุรพงษ์รัตนโกเศษรองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการและอุปนายกสมาคมการค้าพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการ แล้วขอเรียนเชิญท่านพันเอกธน ธนนัทบำรุงกิจผู้อำนวยการกองสถานพักผ่อนกรมพลาธิการทหารบกขึ้นเวทีครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานครับ อ่าท่านครับอ่าน้องมาลัยครับ เดี๋ยวเราคล้องพร้อมกันนะครับ พวกเจ้าบ่าวขวาหันเจ้าสาวซ้ายหันครับ ท่านประธานพิธีคล้องมาลัยเป็นเกียรติแก่คู่บ่าวสาวแล้วครับปรบมือครับ จับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับ ท่านครับ ขอให้ท่าน ให้เกียรติ กล่าวอวยพรครับ
ด้วยความยินดีครับกับผมพันเอกสุรพงษ์รัตนโกเศษรองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการและอุปนายกสมาคมการค้าพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการ อดีตก็ทำงานอยู่กับน้องแตงโม นะวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาอยู่เบื้องหน้าทุกท่านแล้วก็เป็นผู้ที่ให้อะไรดีๆแก่คู่บ่าวสาว เห็นกันมานานนะครับเห็นกันมานานแล้วแล้วก็คู่นี้ก็ ดูใจกันมานานแล้วด้วย เท่าไหร่แปดปีเนาะ